สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเวลาที่มีเทศกาลหรือว่าประเพณีที่สำคัญสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ เราจะเห็นศิลปะการแสดงแขนงหนึ่งนะคะ อยู่คู่กับงานนั้นๆเสมอ ใช่แล้วล่ะค่ะบอกกำลังพูดถึงการแสดงงิ้วนั่นเอง และปกตินะคะที่เราเห็นการแสดงงิ้ว เราก็จะเห็นการขับร้องประกอบกับลีลาท่าทาง และชุดที่สวมใส่ก็จะเป็นชุดงิ้วสไตล์จีนค่ะ แต่ว่านะคะ BOSHOWGO สัปดาห์นี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาชมงิ้วที่แปลกตากันออกไป ในงานงิ้วไหหลำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นค่ะ งานนี้เขาจะเล่นงิ้วใส่สูท และมีคำแปลภาษาไทยอีกด้วยนะคะ จะน่าสนใจและน่าติดตามขนาดไหนเนี่ย คุณได้เห็นทั้งหมดแน่ๆใน BOSHOWGO สัปดาห์นี้ค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับท่านนิเวศค่ะ ซึ่งเป็นประธานชมรมชาวไหหลำนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนิเวศคะเดี๋ยวขอเรียนถามก่อนเลยนะคะโบอยากจะทราบว่านะคะว่างานงิ้วประจำปีเนี่ยนะคะ
ครับ
เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นทุกปีเลยหรือเปล่าคะท่าน
ครับ อ่าชาวไหหลำอ่าชมรมชาวไหหลำขอนแก่นเราเนี่ยได้เอ่อได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีมาแล้ว แล้วงานงิ้วเราก็ได้จัดมาถึงตั้งแต่ก่อตั้งมานะครับ นี่เป็นจุดแข็งของชมรมของเราครับ
ทั้ง ยี่สิบห้า ปีมีการจัดงานงิ้วเป็นประจำทุกๆปีเลย
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้โห
ครับ
อย่างนี้นะคะโบอยากจะทราบถึงการเอ่อการจัดงานงิ้วเนี่ยนะคะ ว่ามีวัตถุประสงค์อะไรทำไมถึงต้องมีการจัดงานงิ้วในทุกๆปีเลยคะ
อ่าวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งชมรมชาวไหหลำจังหวัดขอนแก่นเรานี่ก็คือเพื่อที่จะให้เอ่อชาติพันธุ์ไหหลำเราได้พบปะรู้จักกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความ อ่าแลกเปลี่ยนสมานไมตรี
ค่ะ
กระชับสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกันนะครับ
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน แต่การจัดงานงิ้วเนี่ยนอกจากจะเพื่อให้รู้จักกันสมานไมตรีแล้วก็จะเป็นการสักการะ เอ่อเทพเจ้าต่างๆที่มีอยู่ในจังหวัดขอนแก่น เป็น
อืม
วัฒนธรรมทางด้านการ อ่าศรัทธาที่เรา ถวายแก่เทพเจ้าต่างๆนะครับ
อื เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าทำการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ ใช่ครับผม
ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่น
เมือง ใช่ครับผม
ในทุกๆปีเลย
ใช่ครับเป็นวัฒนธรรม
อืม
ความเชื่อของชนชาติจีนโดยเฉพาะชาวไหหลำนะครับ
ค่ะ เลยต้องมีการจัดงานงิ้วเป็นประ
งานงิ้วเพื่อสักการะ
เพื่อสักการะเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขอขอถามส่วนตัวนะคะ ปกติท่านเองนี่ชอบดูงิ้วไหมคะ
เอ่อจริงๆมีเคยมีความประทับใจในสมัยเด็กๆนี่คุณพ่อเนี่ยจัดงานงิ้วเป็นเอ่อเป็นผู้จัดงานงิ้ว
ค่ะ
ก็ดูบ้าง แต่ว่างานงิ้วนี่จริงๆในสมัยเด็กเนี่ย อ่าเป็นแค่ข้ออ้างมันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนจีน
เออค่ะ
นะครับคืองานงิ้วสมัยสมัยก่อนความบันเทิงไม่ค่อยมีงานงิ้วจะนำความสนุกสนานชีวิตชีวามานะฮะชิงช้าสวรรค์นะครับมอไซค์ไต่ถังปืน
อื ม เออ
ปืนหรือสาวน้อยตกน้ำอะไรเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เราสามารถอยู่นอกบ้านได้ในช่วง
<chuckles>
ในช่วงค่ำคืน
อ๋อค่ะ
เออมันก็งิ้วก็ก็ดูบ้าง แต่สาระสำคัญก็คือมีความสุขมากเมื่อได้อาหารบางอย่างนี่มากับงานงิ้ว
อืม ค่ะจะอยู่คู่ใช่
หาทานได้เฉพาะงานงิ้วใช่ฮะ
<chuckles>
อ่าสมัยก่อนมันไม่มีไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นเลยงานงิ้วเป็นเป็นสิ่งที่
อืม
อ่าถ้าคนอายุประมาณห้าหกสิบปีนี่เป็นเป็นถอยไปสักสี่สิบปีเนี่ยเป็นเรื่องที่เฝ้ารอคอยเร่งให้มาถึงเร็วๆ
อื
อืมเพราะฉะนั้น
ม
อ่าที่วันนี้ที่ปีนี้เราจัดงานงิ้วแล้วเราเชิญ ยี่สิบเอ็ด องค์กรจีนมาเป็นแขกของเราเพื่อที่เราจะอ่าเพื่อที่จะทำให้งานงิ้วเราเนี่ยกลับมาเข้มแข็งเพราะว่าทุกวันนี้พลังในการงานงิ้วเนี่ยจะอ่อนแรงลง
ค่ะ
ตราบใดที่ชาวจีนยังกราบไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศาลเจ้าต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจำเป็นจะต้องมีงิ้ว
อืม
งิ้วก็จะต้อง ถูกเชิดชูให้มี ความสามารถในการ ทำหน้าที่ต่อไป
อืม
นะครับ
เรียกว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะใน
ใช่ครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งขอแถม ในปัจจุบันในประเทศไทยนะครับมีงามีงิ้วอยู่สองลักษณะ
ค่ะ
หนึ่งคืองิ้วแต้จิ๋วนะครับสองคืองิ้วไหหลำ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความภูมิใจของชาวไหหลำมากเพราะว่าในในประเทศไทยมีงิ้วอยู่สองสองชาติพันธุ์เท่านั้นเอง
ค่ะอืม
อ่า ครับ
แต่ว่าชาวไหหลำก็มีงิ้วที่เป็นเป็นเป็นของชาติของตัวเองเลยโดยเฉพาะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์และก็เป็นเสน่ห์
ใช่ชาติพันธุ์นั่นเอง ใช่คืออุปรากรจีนที่มีอยู่ในประเทศไทยที่แสดงเพื่อสักการะต่อเทพเจ้าหรือทวยเทพต่างๆนี่มีอยู่สองลักษณะคืองิ้วแต้จิ๋วกับงิ้วไหหลำเท่านั้นเอง
ค่ะ อื้อฮือ
ครับ
เอาละค่ะนี่ก็คือที่มาที่ไปของงานงิ้วไหหลำประจำปีนี้
ใช่ครับผม
นะคะแล้วปีต่อๆไปแน่นอนเราก็จะได้เห็นความสวยงามและก็เสน่ห์ของงิ้วทุกๆปีอย่างนี้เช่นกันใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับผม
โอเคค่ะยังไงขอบคุณท่านมากเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เนี่ยยืนยัน ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโบก็นั่งอยู่กับหัวหน้าของคณะงิ้วนำศิลป์นะคะ ที่นำคณะเนี่ยมาแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ นั่นคือโกตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
โกติคะอันดับแรกเลยนะคะโบต้องถามโกติก่อนว่าโกติเป็นคนไทย
ครับ ไทย อ่าคนไทยเกิดเมืองไทยสัญชาติไทยแต่พ่อมาจากเมืองจีน
ค่ะ ค่ะอ๋อมีที่มาคุณพ่อเป็นคนจีน
นะ พ่อมาจากเมืองจีนอืม เป็นคนจีนครับ
แล้วโกติเป็นมาอย่างไรคะทำไมถึงได้มาเป็นหัวหน้าคณะนำศิลป์แล้วก็มาทำการแสดงงิ้วอย่างนี้คะ
ก็ตอนช่วงนั้นพ่อก็อายุมากแล้วล่ะไม่มีใครสืบทอด
อ๋อคุณพ่อทำทำกิจเอ่อ
ก็เลย ทำอ่าทำกิจการมาแล้ว
ค่ะ
ก็ร่วมถ้ารวมร่วมของพ่อด้วยก็ประมาณห้าสิบปีแล้วล่ะ
โอ้
ห้าสิบกว่าปีแล้วอ่ะอืมห้าสิบกว่าปีแล้ว
เก่าแก่มากๆอ๋อ
อ่าตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลย ยังไม่เกิดเลย
ค่ะแล้วโกติก้าวเข้ามาแสดงแล้วก็เอ่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะงิ้วตั้งแต่อายุเท่าไรคะเนี่ย
อืม อืม ตั้งแต่อายุสิบห้า
สิบห้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนับอายุโกติก่อน <chuckles>
สิบห้าเอ้ยไม่สิบห้า ผิดผิดผิดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอา
อ่าทำบัตรประชาชนปีนั้นทำบัตรประชาชนพอดี
โอ้โฮจำได้ด้วย
อ่าทำบัตรประชาชนพอดีสิบเจ็ดอายุสิบเจ็ด
แอบนับอายุโกติก่อนนับสิ
นะ <laughs> อายุสิบเจ็ด
<laughs> โอ้ ค่ะ
อ่า
แล้วคณะงิ้วของโกติเนี่ยเป็นคณะงิ้วที่บอกว่าเป็น
นะ